หาเบิ่งมะเขือกันพี่น้อง นี่เด้ ดีดีแท้ มันสิเอาแท้ๆบ่เห็น จังมันหลีอยู่ส่วนนี้น่ะ สูงยังมันแรงพี่น้อง หาเบิ่งก่อน เสื้อเหรอ มาเสียวแท้ๆบ่เห็นมัน หาเบิ่ง ดีดีแท้ <coughs> มันเกี่ยวมัน สี่ห้าหน่วย กินกับป่นพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้พี่น้อง เป็น <coughs> แดงจวนๆเลยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ ลุ่มบุบเลยวะ ยัง
อย่างนั้นลุงเพชร
กอง มึง
ใครยูทูบมาเก็บปลาหอย
มึงสิได้ลง โทรศัพท์กู
ช่วยลงจังได
เก็บหอยเห็นบ้างลุงเพชรเก็บหอย
เหมือนจังได้ลุงเพชร
น้องห้อยถ้ามันไทยฮะนี่บ่อึดดอกห้อย
หอยนี่ปะ
ลุงเพชรลงจังไหน
มีดอก สวนคันในนาคาดเนี่ยบางห้อยหลายๆได้อยู่มุมน่ะ มันตกไปเนี่ย
อันไหน
หลายนี่มุมห้อยน่ะ
ชาวให้ชาวนา
อืมเนี่ยมา
ใช้ห้อยน่ะมาเบิ่งดู ห้อยหยัง
ไม่ได้สัก
เออ ห้อยโอ้งามแล้วว่ะ เออ ดี หน่วยงามอยู่เนาะ ไปพอละ นั่นนั่น
เกือบค่ะ
เหลือผู้เฒ่า <coughs> เงินสูงอายุผู้เฒ่า อืม
ผู้เท่ายังไง
มันสูงผู้เฒ่าผู้เฒ่า
เกือบขาดอีกแล้ว
บรรยากาศยามแลงเนาะ หาเก็บหอยอยู่น้อง วิถีชีวิตบ้านนอกครับพี่น้องหลังจากเฮ็ดอะหยัง เพิ่นเผาต่อเพืองแล้วเพิ่นก็จะไถไปนี่เถอะน้องมันสิมีบักหอย บักหอยหลายพี่น้องบักหอยเชอรี่
หมอกัน
แดดเรียนน่ะ
มันยาวมา
ขวดตวดๆอยู่
ยากจะหิวน้ำมันยามายากจะหิวน้ำเสียละถ้าหิวน้ำกับมือ
อีกอะ
ยังเก็บไปให้คน เอาหิวน้ำไหล
เหมือนกันนะพี่
เอาอย่างไปยากกันเรียกทราบหัว
ลุงเพชร
ถ่ายมิวสิกวิดีโอยังวะ
สิ
เพลงใหม่
ให้หนัง
ไม่ถ่ายหาเขาเบิ่ง ถ่ายหาคนเบิ่งนี่แหละ
หมาเฮง
อ่า ถ่าย โอ้วินหัวอ๋อ
หัวใต้
วันพุธนี่ฝนตกได้วันพุธนี่
โอ้ยดีมันนี่หลาย
ฝนผาขนองนะเต็มเต็มเลยบ้านนี่ อืม เตรียมตัวรถ เตรียมตัวรถวะ บนเรือถ้าเบิ้งรถเจ้าสิงึดเลย มันสิตกมาเฮงเท่าเดียวพยากรณ์เขาว่าเนาะ อืมตกมาเฮงเท่าเดียวเราก็หนักพร้อมเลยแหละพยัง
เก็บเก็บของที่มันเทนาเนี่ยมันถ้ามันน้ำหลายอยู่มันเทนาที่ของ
บ่ ตกวันพุธนี่ก็ มื้ออื่นก็เริ่มลมแล้วเนี่ยวันพุธก็ตกนั่นแหละ ของมาเถอะ เดี๋ยวเรามาปูกระเบื้องนะ
เร็วละ
บ่ เลี้ยวไว้เถอะ อืม
เร็วไปก็ด้วยมีคนมาเห็นงานบ่อยเนาะ
พูดเหรอ
ผู้ภัย
บ่ หาเบิ้งเบิ้งห้อยพี่น้อง ต้องเก็บสวง ต้องเก็บสวงรถเข้ามาไทยพี่น้องยังสิเห็นลาย อากาศเนี่ยมันแรงพี่น้อง